สวัสดีทุกคนเลยนะครับ คือว่าก่อนที่จะไปดูคลิปเนี่ยผมมีเรื่องจะพูดก่อนนะครับ เสียงอาจจะดูง่วงๆหน่อย เพราะว่าตัดคลิปนี้ตอนดึก คือว่าคลิปนี้มีคำหยาบคายสูงแล้วก็ฝนตกนิดหน่อยนะครับ
ไปโชว์มายังเนี่ย
เอา
เข้าเออกดมามาแล้ว
มามามานี่นี่นี่
เซลลอยกูหาย
Yes, sir. Yes, sir. Yes.
เมียวเมียวเมียว
เซลลอยกูหายกินด้วย
มีได้เหรอ
รอดอจัดเลย
โอ้
ได้ไงหัว
รอดอจัดเลยอ่ะ
เฮ้ยอย่าทวงดิเฮ้ย
ถ้ามึงยังไม่เดิน
ขึ้นบันไดกูมันขึ้นบันไดไม่ได้หรอเว้ย
เดี๋ยว
เฮ้ย
กูรู้นะแฟนมึงน่าเป็นไงแล้วแฟนมึงเป็นไง
อะไร
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใครโดนแทงแล้วต้องหลบเดี๋ยวเฮียนะ
เหี้ยเนี่ยเอากูร่วง
วิ่ง
เอาโอ้ยอันแรกยังไม่ไปไหนไม่ทันไปไหนเลย
แฟนพัดเนี่ย
อย่าพึ่งนะครับเด็กๆอย่าพึ่งนะครับเด็กๆไอเลี้ยว
เลี้ยว ญี่ปุ่น
ลงมา
ลง ลงมาเลี้ยวแม่ให้อภัยแล้ว
แม่ให้อภัยเลย
อ๋อ
แม่งไอ้ผมคนนึงคือแม่งหมดเลยนี่หว่าไอ้เหี้ย
เลย
บอกเลยสัตว์เอ้ย
หนึ่งสองสามเด็กๆหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ปึ๊บปึ๊บเอ้ยเก่งว่ะ
หนึ่ง
หนึ่งสอง
เฮ้ย
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
เอ้า
เอ้า
ดึงกูดึงกู
เอาเอา
ดึงกู
ดึงดึงเพื่อนดิดึงเพื่อนดิ
ดึงกูดึงกูเอ
ถึงแล้ว
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สอง
หนึ่งสองสาม
เอาไอ้ปูเอาเอาไอ้ไม่โอ้ยาขึ้นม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 า
ไม่ได้
เร็วดึง
เออดึง
เฮ้ย
ค่อยๆดึง
เอามันจะลงไปทำไมขึ้นขึ้นทะลุกำแพงเอาเฮ้ยเพื่อน
กูเลยช่วย
ดึงกูลงไปด้วยหาพ่ออ่ะ
เอามามาดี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 เอาเอาจ้าจ้าจ้าขอร้องขอร้องขอร้อง
ดึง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 
ขอร้องขอร้อง
ดึงดึงดิ
เดี๋ยวอ๋อ
ดึงไปดึงไป
เป็นกูดิขอบคุณครับ
เอ้า
เอาเฮ้ย
เฮ้ยตรงนี้แหละ
โอ้ย
ตรงที่เรามาไกลที่สุด
เฮ้ยเดี๋ยวขึ้นมาแล้วเพื่อนขึ้นมา
นี่เรื่องกันนี่เรื่องกัน
ดึงกูดึงกูดึงกู
เออเอาดิ
เซฟเซฟดึงกูดิ
โอ้ใช่กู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 
ไอ้ไอ้เชยไม่โดดเลยอ่ะ
สามสองหนึ่งสามสองหนึ่ง
เราเอาจริงไหมเราเราไปกันทีละคนอ่ะเรารอดแล้วไหม
มันมันถ้าไปดีคนมันจะโดนดึงมันจะล้างกันไปเดียวมันจะล้างไว้อะ
อุ้ย
บันไดอีกแล้วเหรอวะ
รอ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 เรา play safe เรา play safe
เอเซฟเอเซฟเอเซฟ
เออ play safe กับ
เซฟเราไกลละก็กูใช่เหรอเออใช่
safe
เออรอดวะรอดวะเริ่มมาเริ่มมาแล้วเนี่ย
เฮ้ยหยุดหยุดหยุด
รอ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 
เฮ้ยเอาเรื่องเหรออ้าวกูถอยหลัง
เฮ้ยแบบแบบแบบโอ้ยเฮ้ย
ฮะ
กูกูนี่กูเออสวยงามสวยงาม
เราไปเราไปทางไหนเราไปทางไหน
มาเซฟดีกว่า
ขวาร้ายซ้ายดีไปขวาไปขวาไปขวาซ้าย
ดึงดึงฮิวพุชเชียพุชเชีย
สามสองหนึ่งอย่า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 ล้างฉันไว้ทำไมเฮ้ยอย่าอย่าโดดอย่าตกอย่าตกดึงมันขึ้นมาเออสามสองหนึ่งสามสองหนึ่งเออ
เฮ้ยเฮ้ยทำไม
เมื่อกี้
ทำไมอยู่ปิววะ
สามสองหนึ่งสองหนึ่งสามสองหนึ่งเออขึ้นอันนี้กัน
หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งหยุดหนึ่งเดี๋ยวนี้เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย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 ไอ้เดียวทำอะไรอ่ะเดียว
เอาได้เฉยดึงได้เปล่า
หนึ่งดิ
เนี่ย
เฮ้ยสวยสวย
สามสองหนึ่ง
ฮึบฮึบเฮ้ยเจ้ยเฮ้ยโอ้โอ้
พุชเชียพุชเชีย
เฮ้ยโคตรไกลเพื่อนตอนนี้โคตรไกลมึงดูจากพื้นดิ
เฮ้ยเราไม่เก่งว่ะ
มันโคตรเก่งอ่ะ
ไปกูไปเราเราไปสองคนนะ
สามสองหนึ่ง
ไป
แต่มึงมันถ้าตกมันมันยังมันลงไปแล้วทุกคนหมดเลยนะ
ยีด
เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ย
โหด่าแม่งโคตรเหมือนกูเลย
เอ้ยค่อยค่อยค่อย
เออจะเป็นเฮียอะไรนี่เออเดินไปเดินไปไปดึง
ดักไอ้ละไอ้เอามาเออ เอาลองหนึ่ง เดินไปเดิน ข้างบนมีอะไรบ้างวะมีตัว สามสองหนึ่ง
เออกูบักเนี่ย
โหอะไรวะเนี่ยเพื่อน ต้องรีบวิ่งนะเว้ย เออ ไอ้เกิดรอต่อไป สามต้องไปเท่ากันสาม หนึ่งสาม
อันนี้อันนี้
สามสองหนึ่งเฮ้ย ไม่นะ